ขอนอบน้อมพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ผู้ตรัสรู้ชอบได้โดยพระองค์เอง และสวัสดี รายการธรรมหาใจวันนี้ กิจกรรมต่างๆในบ้านสวนเรือนธรรม ก็ประกอบกิจกรรมการกุศล ตั้งแต่ตอนเช้า มีเรื่องสลับไปสลับมามี พระคุณเจ้านะหลายท่านหลายรูป ได้มี การ บรรยายธรรมให้ ญาติโยมพุทธบริษัทได้ฟังกันนะครับ แล้วก็มีการถวายภัตตาหาร มีการพูดคุยกันนะครับ ก็มีเรื่องราวนะครับ กิจกรรมบ้านสวนเรือนธรรมเนี่ยก็มีโอกาส นึกน้อมถึงการเรียนรู้ แนวทางนะหลากหลาย วิธีการด้วยกันนะครับ วันนี้เนี่ยก็มี เพื่อนสมัยเรียนมัธยม อู่ทองรุ่นสิบหกเนี่ยของผู้พูดเองก็ครูเกตเนี่ยนะ ท่านก็แวะเข้ามาในบ้านสวนเรือนธรรมนะครับมาเยี่ยมเยียน แล้วก็ขอขอบคุณด้วยในการที่ แวะเยี่ยมเยียนพบปะกันนะครับ ก็ในวาระนี้เนี่ยผู้พูดเองก็มีเรื่อง พูดคุยกันในเรื่องของคุณธรรมศีลธรรมต่างๆ แล้วก็การทำบุญกุศลนะครับ แล้วก็การใช้ชีวิตนะประจำวัน คุณแดงคุณสุเมธเนี่ยนะสุนทรวิภาสแล้วก็น้องน้องกิฟน้องเรวดีเนี่ยมีบทบาท ช่วงนี้นะครับเรื่องของ การดูแลนะมวลชนก็ดี ภิกษุก็ดีนะครับ ก็ขอขอบคุณด้วยนะครับเพราะว่าผู้พูดเองก็มีภารกิจเรื่องราวนะฮะ หลายเรื่องหลายอย่างนะก็ได้มีโอกาสได้ เรียนรู้ วิธีการต่างๆนะครับ ของพระคุณเจ้าเนี่ยนะฮะแต่ละองค์แต่ละท่านเนี่ย มีคุณสมบัติแตกต่างกันนะครับ ก็ถือว่าเป็นวาสนาดีนะของ บ้านสวนเรือนธรรมเนี่ยที่มีโอกาส ได้เกิดขึ้นนะ ทำให้มีวาระของการ เ เรียนรู้กันนะกว้างขวาง ในเรื่องราวต่างๆของการดำเนินชีวิตเนี่ยนะ ผู้พูดมองว่าเนี่ยสิ่งที่ ปัจจุบันผู้พูดเนี่ยนั่งพูดตามลำพังคนเดียวเนี่ยนะ มันก็มีเรื่องที่เราเห็นความเป็นจริงที่เรา ทั้งวันก็เจอแต่เรื่องเยอะแยะมากมาย ทั้งการทำกุศลก็ดี เรื่องการใช้ชีวิตโลกก็ดีนะครับ แต่ก็ได้มีโอกาสนะ ระลึกถึง คุณงามความดีนะครับของ เอ่อพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์เนี่ย คุณของบรรพบุรุษเราเนี่ยคุณพ่อคุณแม่ก็ดี ปู่ย่าตายายแล้วก็ เพื่อน คณะต่างๆที่ เรียนรู้ชีวิตกันมาแต่ตอนเด็กๆขึ้นมาเนี่ยยันโตๆขึ้นแล้วก็ มาสู่ชีวิตบั้นปลายกันเนี่ย สิ่งที่ผู้พูดมีความระลึกแล้วก็มีความ เห็นความสำคัญของ มนุษย์ด้วยกันเนี่ย ไปไปเสียมากมายนะฮะโดยที่ แก้ไขยากเพราะว่ากำลังใจของ ผู้พูดเองเนี่ยมีความรู้สึกยินดีในเรื่องของการพัฒนา มนุษย์เราให้อยู่ในศีลธรรมแล้วก็อยู่ในความเมตตา อยู่ในความรู้สึกเรียนรู้ในการที่ สร้างหนทางของฝ่ายกุศลฝ่าย สัมมาทิฏฐิเบื้องต้นเนี่ยก็จะย้ำเสมอนะครับว่าการที่เรามีโอกาสได้มีคุณพ่อคุณแม่เนี่ยนะครับหรือ ปู่ย่าตายายหรือครูบาอาจารย์เนี่ย เราก็ถือว่าเป็นผู้ที่มีโอกาสนะครับ ได้เรียนรู้ได้มีการตอบแทน ได้มีการนอบน้อมฝึกฝนตัวเองต่างๆนานาเนี่ยนะ ก็ทำให้เราเรียนรู้ว่า พ่อแม่ต่างๆแต่ละบุคคลเนี่ย ก็ต้องการแสดงนะหรือมอบหมายบทบาทให้ลูกได้เห็น ได้ดูนะครับ ลูกหลานได้เห็นได้ดูเนี่ยเป็นประวัติศาสตร์แล้วก็เป็นเรื่องที่ ติดตานะติดหูติดตานะฮะ ก็ถือว่า <coughs> การที่ โอกาสที่การใช้ชีวิตธรรมชาติของ โลกที่เราอยู่ในแวดวงของ ชาวพุทธเราเนี่ย ประเพณีต่างๆที่เราได้เห็นกันเนี่ยนะครับ การที่เราฝึกการอ่อนน้อมเนี่ยผู้พูดดูแล้ว บางทีเราอยากจะ บอกกล่าวแต่มันก็ไม่ไม่สามารถที่จะไป แทรกแซงได้นะครับ แต่เรามีกำลังน้อยเนี่ยแหละครับแต่เราก็มีโอกาสที่เราจะ แสดงหรือเราจะใช้ชีวิต อย่างมีเมตตากันอย่างพอเพียงกัน แล้วก็อย่างเห็นอกเห็นใจกันนะครับ แบ่งปันกันแล้วก็เกื้อกูลกัน นะไม่ ผู้พูดเองเนี่ยจะพูดกับตัวเองอยู่บ่อยๆเนี่ยนะฮะ จะตั้งจิตตั้งใจไว้นะเรียนรู้การ เรียกสยบสยบต่อ ต่อสิ่งกระทบนะครับจะไม่ ทะลุทะลวงหรือ ทุรนทุรายไปสู่การต่อสู้นะพยายาม พยายามหาเหตุผลนะครับ แล้วก็เรียนรู้พระธรรมเลยนะ พระธรรมคำสอนของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเนี่ยท่านจะสอนให้เรา เรียกดับทุกข์นะให้หมดทุกข์ไป นะฮะ ในหัวข้อต่างๆที่ผู้พูดหยิบออกมาสังเกตดูเนี่ย ทุกข์สมุทัยก็ดีนิโรธก็ดีนะฮะ มรรคก็ดีเนี่ยเป็นแนวทางของการยกจิต นะครับยกจิตยกใจนะ แต่เมื่อยกจิตยกใจจากการที่ เป็นแนวทางแล้วเนี่ยต้องมีเหตุผลนะครับ การที่ท่านให้เรารักษาศีลกันก็มีเหตุผลใช่ไหมครับ ว่าเราต้องรักษาแนวทางที่ดีใช่ไหม ไม่ทำร้ายตัวเองและคนอื่นแล้วเนี่ยเราต้องมีการน้อมระลึกตาม ระมัดระวังนะฮะตามบทบาทคือกายวาจาใจของเราเนี่ยแหละ ก็สิ่งเหล่านี้มันจะตายเป็นวาระไปเองนะครับเพราะการที่เรา ได้มีการระลึกระวังนี่แหละก็ทำให้เรามีหนทาง ของความเจริญนะครับ เจริญด้วยอะไรไหมฮะด้วยสมาธิที่เราได้ ตั้งมั่นนะครับ ตั้งมั่นเรื่องของ การใช้ชีวิตและการเจริญด้วยเรียนรู้ วิธีการดับทุกข์ทางใจของเรานะฮะ เพราะฉะนั้นเนี่ยไอเราได้ เมื่อฟังแล้วเนี่ยแล้วก็ได้มีการกระทำจริงๆเนี่ยนะ มันก็ทำให้เราเราเราศึกษาว่า คำว่าทุกข์เนี่ยมันมีทุกข์สองส่วนใช่ไหมครับ ทุกข์ตามกระแสโลกเนี่ยและเพียงแค่ ภายนอกนะฮะแค่ ร่างกายแล้วก็ ประกอบไปด้วยปัจจัยสี่ใช่ไหมครับ แล้วก็ความที่เราหงุดหงิดไม่สบายใจนี่ใช่ไหมฮะ ไม่ได้อย่างสมปรารถนาเราเนี่ยก็เกิดความหงุดหงิด เมื่อเมื่อเราได้ความสมปรารถนาได้ความ พอใจเพราะฉะนั้นเนี่ยอย่างนี้เรียกว่าตามกระแสโลกทั่วไป นะอยู่ในโลกนี้ก็อยากมีบ้านสวยๆอยากมีสามีภรรยาที่ดีอย่างนี้นะฮะก็คือ เป็นเรื่องของจิตใจที่แล้วก็ปรารถนาที่จะ ได้เป็นเจ้าของครอบครองออกมาเป็นของเรานะ มีเอ่อมีบ้านมีรถมี เอ่อบริวารนะและมีเครื่อง อาภรณ์ที่ เอ่อถูกถูกอกถูกใจนะฮะ แต่อย่างนี้เขาเรียกว่าเป็นเรื่องปกติของมนุษย์โลกชาวโลกเรานะฮะ นี่การที่เราจะยกตามในในพระธรรมที่บอกว่า ทำอย่างไรให้เกิดนิโรธนะจิตใจมันเกิดนิโรธนะใช่ไหมครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าหากว่าจิตใจจะเกิดนิโรธได้เนี่ย เขาก็มีชี้ทางให้เราได้เรียนรู้กันนะครับ เรียนรู้ทางเนี่ยหนทางต้องทำกรรมที่ดีก่อนนะครับว่ารักษาศีลไป ดูแลผู้มีพระคุณไปนะครับจะเป็นบิดามารดาแล้วก็ พระพุทธพระธรรมพระสงฆ์นี่แหละครับ ทำกิจกรรมต่างๆเรื่องของการกุศลเนี่ยเพื่อให้น้อมเข้าไปหาในจิตในใจของเรานะครับ เมื่อเราเข้าถึงถึงจิตใจเราเนี่ยเราก็ต้องดูด้วยว่า ไอ้คำว่าเราอยู่กับโลกปกติเนี่ยทุกคนก็รับรู้ว่ามันเกิดการไม่สบายกายและไม่สบายใจได้เป็นปกติ นะครับ ถ้าเราใช้ความนึกคิดของเราเนี่ยไปตีความว่า เอ่อเราไม่ทุกข์แล้วเราสบายดีแล้วนะฮะเราไม่รู้สึกทุกข์ตาม เนื้อหาของโลกที่เป็นนะ จริงๆแล้วถ้าเราตรวจสอบเป็นในสภาวะนะฮะของ จิตใจของเราให้รู้ให้เข้าถึงให้ได้เนี่ยนะ ผลที่การที่เราได้ฝึกฝนตัวเราเนี่ยฝึกสตินะฮะ วาระนี้ผู้พูดก็ขอหยิบเนื้อหาที่ผู้พูดเองได้กระทำมาให้พวกเราได้ น้อมหรือฟังว่าวิธีการของผู้พูดเองเนี่ย มีอย่างนี้นะครับขอกล่าวพูดคุยกันเนี่ย ในในเบื้องต้นเนี่ยนะฮะที่ผู้พูดเอาไป ขึ้นสู่การกระทำเป็นกิจวัตรเนี่ยนะ ต้องไหว้พระสวดมนต์แล้วก็รักษาศีลแล้วก็ เรียนรู้เรื่องเรียกกายเวทนานะครับ จิตมีเวทนาแต่เพราะฉะนั้น ปัจจุบันนะที่ผู้พูดกล่าวคำนี้เพราะว่า แล้วก็เรียนรู้สองตัวด้วยกันคือกายเวทนากับจิตเวทนานะครับ พอสิ่งอย่างนี้เนี่ยก็ก็วิธีการไหว้พระเสร็จแล้วเนี่ยขณะที่เรานั่งนี่แหละครับ นั่งธรรมดานี่นะหายใจให้สบายๆก่อนนะครับแล้วก็ แล้วก็ระลึกไปที่ ผู้พูดกำลังนั่งอยู่เนี่ยนะ สบายๆก็จะดูว่าเอ่อตั้งอยู่ที่ถ้านั่ง อาจจะต้องดูปลายเท้าขึ้นมานะฮะ ปลายเท้าขึ้นมาของผู้พูดเองเนี่ยก็จะดูว่าเล็บเท้าของผู้พูดเนี่ยนิ้วโป้งเราเนี่ย นิ้วโป้งลักษณะนิ้วโป้งเราเป็นอย่างนี้แล้วก็นิ้วชี้นิ้วกลางนิ้วนางนิ้วก้อยเนี่ยนะครับ ก็จะค่อยๆดูว่าประกอบไปด้วยโครงสร้างเป็นผิวหนังมีขนด้วยนะครับ แล้วก็ห่อหุ้มด้านบนด้านข้างด้านล่างเนี่ยลักษณะรูปร่าง ของเท้าของนิ้วเราเนี่ยมันมีลักษณะอย่างนี้นะครับ แต่แล้วเนี่ยผู้พูดก็จะดูอีกว่า นิ้วโป้งเป็นแบบนี้นะฮะมีปลายที่สุดปลายสุดคือเล็บนะฮะ นิ้วโป้งนิ้วชี้นะครับนิ้วกลางนะฮะนิ้วนางนิ้วก้อยนะฮะ แล้วก็จะดูขึ้นมามีหลังเท้าขึ้นมา หลังเท้าเนี่ยก็จะมีขนห่อหุ้มมีหนังมีขนมี ฝ่าเท้าของเราเนี่ย ใช่ไหมจะเป็นพื้นเรียบๆมี เอ่อก็มีสัมผัสเรียบๆแต่หนานะผมผู้มองว่าเป็นหนามีลายเส้นต่างๆแล้วก็เคลื่อนมารู้สึกนึกคิดขึ้นมาเนี่ยถึง เอ่อเขาเรียกตะปอมข้อเท้าเราเนี่ย สังเกตขึ้นมาเรื่อยๆนะครับมันเลื่อนขึ้นมาหนึ่ง ท่อน เขาเรียกว่าเรียกว่าเท้าอะไรหน้าแข้งขึ้นขึ้นมาเนี่ย ก็จะมีหนังมีขนมีกล้ามเนื้อภายในนะ มีข้อต่อต่างๆหัวเข่าอะไรพวกนี้ แล้วก็เลื่อยขึ้นมานะมีผิวหนังห่อหุ้มมีขนบ้าง ทำไรขึ้นมาถึงทวารหนักทวารเบาเลยใช่ไหม แต่แล้วเราก็จะมาข้ามมาจากทวารหนักทวารเบาเราก็ข้ามไปอีกด้านหนึ่งนะฮะ เราก็สังเกตไปดูซิมันมีอาการยังไง หนังห่อหุ้มเอาไว้อย่างนี้มีทุกเวทนาขึ้นหรือเปล่าเราก็ พูดคุยคนเดียวอย่างเงี้ยนะครับ แล้วก็ดูไปถึงหัวเข่าไปหน้าแข้งอีกด้านหนึ่งนะครับมีขนมีข้อต่อข้อเท้า แล้วก็ไปเท้าเท้าเนี่ยก็จะมีหนังเท้า หน้าเท้าหลังเท้ามีเล็บมีนิ้วมีขน มีเครื่องห่อหุ้มไว้นะฮะ แล้วก็จะมีการระลึกกลับนะระลึกกลับก็ระลึกดูว่าหน้าเท้าฝ่าเท้าหลังเท้า มีความร้อนมีความเย็นมีมีเวทนาตรงไหนบ้างของ ส่วนที่เราได้น้อมดูอย่างนี้นะครับแล้วก็ขึ้นมาเรื่อยๆถึงส้นเท้า ขึ้นไปหน้าแข้งออกไปขึ้นมาเรื่อยๆหัวเข่า ไปโคนขาแล้วก็ กึ่งกลางระหว่างทวารหนักทวารเบาเราจะแล้วก็ขึ้นมาตามลำตัวนะฮะ ระลึกรู้ไปตามลำตัวคือโครงสร้างลำตัวอยู่ตรงกลางของร่างกายนะฮะ เราขึ้นทวารหนักขึ้นมาก็จะเจอสะดือนะฮะสะดือมีหนังมี มีขนห่อหุ้มนะฮะมาถึงหน้าอกจะเห็นว่าความเคลื่อนไหวเกิดขึ้นเลย นะหัวใจเต้นนะปอดทำงาน นะพืชแล้วก็มีการหายใจเข้าหายใจออก เมื่อหายใจเข้าเนี่ยหน้าท้องขยายตัวเราก็รู้สึกได้นะครับ แล้วเนี่ยเราก็จะดูไปเรื่อยๆดูขึ้นมาถึงเอ่อ เอ่อเขาเรียกลำคอเราเนี่ยนะฮะเราก็จะย้ายไปอยู่ หัวไหล่เลื่อนพิจารณาไปเรื่อยหัวไหล่โคนแขน ข้อศอกมาถึงโคนแขนท่อนล่าง แล้วก็มาข้อข้ออะไรข้อข้อเท้า แล้วก็ไปถึงเอ่อเขาเรียกเอ้ข้อมือเท่าที ข้อมือแล้วก็ขึ้นไปถึงนิ้วต่างๆนิ้วชี้นะนิ้วโป้งนิ้วชี้เนี่ยดูยันเล็บเลยนะครับ นิ้วชี้นิ้วกลางนิ้วนางนิ้วก้อยยันเล็บเลยแล้วก็หลังเนี่ยหลังมือเราจะเห็นว่าเป็นหนังห่อหุ้มมีขน ลำไรนะ ในส่วนฝ่ามือเราก็จะมีพวกเป็นหนังหนังหนาๆหนังเลี่ยนๆไม่มีขนเนี่ยเป็นผู้จับต้องมีกล้ามเนื้อ แล้วเราก็ขยับเลื่อนอย่างเก่าเลื่อนมาตามข้อแขน ข้อศอกขึ้นมา ท่อนแขนตัวบนหัวไหล่ ข้ามลำคอไปอีกด้านหนึ่งก็ดูพฤติกรรมเหมือนเดิมนะครับ ก็จะดูเรื่องหัวไหล่ลงไปท่อนแขนลงไปข้อศอกลงไป แขนท่อนล่างนะมีข้อข้อมือ แล้วก็ไปถึงนิ้วมือต่างๆประกอบกิจกรรมการจับต้องนะฮะ เนี่ยครับสิ่งเหล่านี้เราได้เล่าสู่กันฟังว่าการที่เรา ประพฤติปฏิบัติเนี่ยต้องมีสภาพนะฮะ หรือแบบของเราเนี่ยต้องมีสติปัฏฐานแล้วก็ต้องมีสภาพด้วย ตามความเป็นจริงคือเรารู้สึกตัวนะครับ รู้สึกตัวขึ้นนะเสร็จแล้วเรามาถึง ปลายนิ้วมือแล้วเราก็จะขยับเลื่อนขึ้นมานะครับเลื่อนขึ้นมา ข้อศอก โคนแขน หนึ่งแขนใดที่เรารู้ระลึกเข้าไปเนี่ยแล้วก็ไปสู่อะไร ทักทายแล้วก็จะมีการเขาเรียก เขาเรียกทักทายให้จิตใจของเรานั้นอยู่กับเรื่องราวในหน้าที่ นะแล้วก็ขึ้นไปลำคอขึ้นไป ลำคอขึ้นไปเนี่ยก็เห็นว่าลำคอจะมีท่อต่างๆนะฮะท่อ ของลำคอเราเนี่ยท่อลมนะท่อเลือด นะท่ออาหารเนี่ยใช่ไหม แล้วก็ขึ้นไปนะฟันล่าง ฟันบน ช่องปากมีลิ้นสัมผัสรสอย่างนี้นะครับ ขึ้นไปก็จะเป็นช่องจมูก ช่องจมูกเราสัมผัสกลิ่นนะ ใช่ไหมด้านข้างศีรษะเรียกว่าหูเนี่ยก็สัมผัสเสียง เพราะฉะนั้นแล้วก็ขึ้นไปก็จะเห็นว่าไอ้ ส่วนที่เรา คุ้นเคยใจไม่ได้เห็นกันคือ จมูกได้กลิ่นกับตาที่เราเห็นสิ่งต่างๆแต่ไม่เห็นตาตัวเราใช่ไหม ขึ้นไปศีรษะเราก็จะเห็นว่ามันเป็นเรื่องมีเส้นผมมีหนัง มีคุณพ่อคุณแม่เรานะฮะที่ หรือคนสนิทกันที่เป็นอาวุโสกันเนี่ยก็จะมีการระลึกได้เหมือนกัน แต่นั้นเนี่ยถึงตรงกลาง กระหม่อมเราเนี่ยเราก็จะพิจารณาธรรมว่า ร่างกายที่เราได้ดูทั้งหมดเนี่ยนะฮะมันมีภาวะ เที่ยงตรงไหนใช่ไหมครับเราน้อมดูช้าๆนะไม่ต้องเร่ง เขาเที่ยงตรงไหนบ้างเนี่ย เท่าที่ผู้พูดดูเนี่ยมันไม่เที่ยงนะ นะกินอิ่มก็ง่วง ง่วงแล้วก็นอนนอนแล้วก็ต้องลุกเพราะว่ามันเบื่อหน่ายการนอนอยู่กับที่ใช่ไหม ร่างกายมันไม่ได้ชอบการนอนฮะร่างกายมนุษย์เราเนี่ยชอบการเคลื่อนไหว แล้วก็ชอบการ สัมผัสอากาศสัมผัสแดดสัมผัสอาหารที่พอเพียง เห็นไหม เมื่ออย่างนี้แล้วเนี่ยเราสามารถจะ มีสติได้ จากการที่เราได้เรียนรู้ธรรมชาติของร่างกายเรานั่นเองนะครับ การที่เราได้ผู้พูดได้กล่าวว่าการที่ที่น้อมดูปลายเท้าขึ้นมา จดศีรษะเนี่ยนี่แหละการฝึกสตินะครับ ให้รู้กับปัจจุบันของร่างกายเราที่เกิดขึ้นและเป็นไปตามเหตุที่ขณะนี้เลยนะฮะ ในการที่เล่าสู่กันฟังเนี่ยสมัยเก่าๆซึ่งผู้พูดเองก็ไม่สามารถจะอธิบายได้ว่า ทำไมต้องมานั่งน้อมระลึกถึงตัวเองอย่างนี้นะเท้าก็ดีมือก็ดีลำตัวก็ดีแล้วไม่ใช่ดูโดดๆนะฮะเขาจะดูไล่มาเลย แต่ดูศีรษะก็จดปลายเท้านะฮะดูจากปลายเท้าก็จดศีรษะอย่างเงี้ย มันเป็นอุปนิสัยที่เราได้ฝึกฝนตัวเองนะครับ แล้วก็รู้ว่าไอ้ความทุกข์ของจิตใจเราเนี่ยนะมันมีสภาพเกิดขึ้นอยาก ลองอยากดูอยากเล่นนะฮะ เนี่ยเหมือนกันอยากลองอยากดูอยากเล่นอยากเป็น อยากได้อะไรเนี่ยแล้วแต่ที่มันเกิดขึ้นในเรื่องของเรานะ แล้วก็เกิดความฝันใช่ไหมเมื่ออยากได้จะเกิดความฝัน ฝันอยากมีกางเกงกางเกงคือเครื่องนุ่งห่มใช่ไหมครับ อยากมีเสื้ออยากมีรองเท้าอยากมีเข็มขัดใช่ไหมนี่คือพื้นฐานของ การคิดนึกของเด็กๆเราเนี่ยใช่ไหม แต่บางทีก็เอากางเกงกางเกงคุณพ่อคุณแม่มันนุ่งรุ่มล่ามไปหมดแล้วเพราะมันใส่คนละคนละคนละรุ่นคนละวัยกันใช่ไหม <coughs> แล้วสิ่งเหล่านี้นะครับผู้พูดก็มองว่าการที่เรา ใช้ชีวิตธรรมชาติปฏิบัติหน้าที่ แล้วน้อมเรื่องของคุณธรรมศีลธรรมแล้วก็กฎระเบียบต่างๆเนี่ยนะ มันก็เกิดการอ่อนน้อมเพราะเราฝึกโดยโดยไม่ได้ไม่ไม่รู้สึกเคอะเขินแล้วจะรู้นะครับ เพราะฉะนั้นในการที่เราพูดถึงเรื่องต่างๆกันเนี่ยก็เพราะให้รู้ว่าการเป็นมนุษย์เราเนี่ยนะ ถามถึงอายุก็ดีเนี่ยมันก็ไม่เที่ยงแท้แน่นอนนะ เราอายุยี่สิบกว่าสามสิบกว่าสี่ห้าสิบหกสิบอะไรเนี่ยไม่แน่นอนหรอกครับ เพราะว่าบางทีเนี่ยเราอายุ น้อย มันก็เห็นคนตายกันเยอะแยะไปน้อยใช่ไหม อายุมากอาจจะอยู่ที่หลังคนอายุน้อยก็ได้นะหรือคนอายุมากตายก่อนคนอายุน้อยมันเรื่องปกติแล้วก็คาดหวังไม่ได้ครับ มันเลยจะขึ้นอยู่กับกรรมวิบากของแต่ละบุคคลกันว่า ได้สร้างกรรมที่ดีมาแค่ไหนใช่ไหม มีสร้างกรรมร้ายบ้างหรือเปล่าอะไรพวกนี้มันเรื่องที่เราต้องตรวจสอบ พฤติกรรมเราแล้วเนี่ยเราก็ต้องถอยหลังไปสู่การยึดมั่นถือมั่นด้วย ใช่ไหมถ้ายึดมั่นถือมั่นเมื่อไหร่เราจะโอ้โหมันก็เป็นเรื่องยึดมั่นทำอะไรก็ยึดไปหมด ใช่ไหมเราไม่ปล่อยไม่วางเลยเพราะฉะนั้นเนี่ยพระธรรมก็บอกว่า ถ้าเราเจริญสติแล้วนะเราทำหน้าที่ของเราไปเนี่ย มีกิจกรรมเราก็ทำหน้าที่ไปเขาบอกงานแล้วก็ไป มันไม่บอกงานแล้วก็ถ้าว่างก็ไปไม่ว่างก็ไม่ไปอะไรอย่างเงี้ยครับเป็นเรื่องปกติของชีวิตการพัฒนานะ วันนี้ก็โชคดีครับว่าได้มีโอกาสได้มานั่งชมวิวทิวทัศน์ทางอากาศบนหอชมวิว บ้านสวนเรือนธรรมเนี่ยตามลำพังผู้เดียวเลยโชลมก็โชย นะเย็นจะต้องเอาเสื้อกันหนาวมาด้วยนะพอดี มาเดินมาก็เลยตอนหัวค่ำร้อนๆหน่อยก็ตอนนี้เย็นละลมเย็นละ เย็นมากด้วยต้องหนาวเลย <coughs> ก็ได้มีโอกาสได้เล่าเรื่องราวบางอย่างของการ มีชีวิตในบ้านสวนเรือนธรรมของเราวันนี้ด้วยแล้วก็ มีเรื่องราวของเหตุผลเรื่องของการ รักษาศีลเรื่องของการทำสมาธินะเรื่องของ แยกรูปแยกนามเรื่องของการ เรียนรู้แรงกระทบเนี่ย ไอ้แรงกระทบพวกนี้มันเกิดเกิดผลบวกเรื่องของอะไรมาทดสอบตัวเองได้ ว่าเกิดแล้วเกิดแรงกระทบเนี่ย วิ่งขับรถด้วยเร็วขับรถ ด้วยความอะไรสนุกสนานมันก็มี เรื่องราวที่เราต้อง เสียเสียหายได้เหมือนกันนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย เรื่องเล่าของผู้พูดเองเนี่ยมันปะปนไปตามวิธีการนะ อย่างผู้พูดนอนตามที่พักของผู้พูดเองเนี่ยจริงๆแล้วผู้พูดชอบนอนเสื่ออยู่แล้วไง เดี๋ยวสี่ทุ่มกว่าห้าทุ่มก็จะอาบน้ำกันแล้วก็ ถ้าพูดได้ก็จะพูดต่อได้เรื่องของ การละเว้นยึดมั่นเนี่ยต้องประกอบไปด้วย ละกายหรือแบ่งกายออกจากการยึดมั่นถือมั่นใช่ไหม ต้องรู้ว่าตำแหน่งที่เราเนี่ย เราต้อง ล้มตายหรือเราจากร่างกายเราไปเนี่ย เหมือนกับว่าเราเนี่ยได้กลับมาสู่ เรียกบ้านเราเมื่อทิ้งสังขารไปนะฮะ ก็ยังมีประวัติศาสตร์ที่เราได้ดูนะบางทีบางคนเนี่ย อาจจะเห็นว่าต้นมะละกอที่สูงลีบเลยสูงมากหลายเมตรมาก ลองคิดดูว่าถ้าธรรมชาติของพืชเนี่ย ทำไมถึงไม่สม่ำเสมอเท่าเทียมกันนะฮะ นะบางทีเนี่ยต้นเด่น มี เอ่อเขาเรียกพืชผลไม้เนี่ย ไม่ รสชาติก็แตกต่างกันด้วย แล้วก็สิ่งที่มันเอ่อ เขาเรียกว่านิยมก็แตกต่างกันใช่ไหม เพราะฉะนั้นเนี่ยวันนี้ก็ได้มีโอกาสนะฮะได้ดูแลพระคุณเจ้าท่านย้าย สถานที่พักไปอยู่บ้านคุณครูสี่ท่านด้วยกัน พระคุณก็ถือโอกาสนะ เชิญเชิญให้ ขึ้นรถแล้วก็นำไปเอ่อเรียนรู้ส่งเสริมให้ท่านได้ ประกอบกิจกรรมนะฮะ เรื่องของเอ่อเรื่องหลักเกณฑ์ของท่านนะนะ รักษาศีลบ้างอะไรเขาเรียก ผู้พูดเรียกไม่ค่อยถูกนะหนังสือธรรมะของท่านเยอะอยู่ นะครับ อะไรก็ตามเนี่ยการที่เรามีศีลธรรมเนี่ยฮะมันเป็นเรื่องที่เรา เอ่อต้องเก็บเกี่ยวนะครับ ศีลธรรมต้องเก็บเกี่ยวไว้ไม่งั้นเนี่ยศีลธรรมมันจะสูญหายไป นะฮะการระบบบริหารองค์กรต่างๆก็ดีนะฮะเราต้องมีน้อมนำให้ลูกศิษย์ลูก ลูกน้องเราเนี่ยมีศีลธรรมด้วยนะ เราต้องให้เกียรติคนที่มีศีลธรรมไว้ก่อนนะที่พูดว่านะครับ นั้นการที่จะเข้าสู่การ พัฒนาใจให้ถึงการละ การวางเนี่ยนะมันก็ต้องรู้ว่า เราต้องใช้ความเพียรฝึกฝนให้รู้จักตัวเองให้มากๆแล้วเมื่อรู้จักตัวเองมากๆไปแล้วเนี่ยสิ่งที่มันได้มาคือ ใจไม่แขว่งไม่ทุกข์ตามเรื่องราวที่มีบุคคล รักก็ดีไม่รักก็ดีเนี่ยเราจะรู้สึกว่ามันเป็นเรื่อง ที่พอเพียงยอมรับได้นะฮะ โลกนี้มันก็บอกอยู่แล้วไม่มีอะไรกับเรื่องที่เราจะให้สมหวังเราเนี่ยนะ ผมพูดดูว่ามันมันเป็นของหลอกเรานะ มันสมหวังเนี่ยถ้าเราเผลอไปยึดเมื่อไหร่มันก็พลาดแหละ บารมีไม่เกิดใช่ไหมครับ เพราะเราคาดหวังไง เออ พูดก็เลยมองว่าเออมันก็ดีเหมือนกัน ชีวิตคนเนี่ย การที่เรารักษาศีลไว้ปฏิบัติธรรมไว้เนี่ยนะ มีประโยชน์มากนะครับขอขอขอเชียร์เลยว่า ถ้าเราได้มีการปฏิบัติธรรมเนี่ยนะผลทางใจเนี่ย มันเป็นเรื่องที่เรียกที่เราได้ยินกันว่าตัดภพตัดชาติก็หมายถึงใจไม่เศร้าไม่ทุกข์ตามอันนี้คือ แล้วก็รับรองได้ว่าถ้าใจไม่เศร้าหมองตามไม่ดีเกิดความพึงพอใจตามไม่บีบคั้นร่างกายแล้วเนี่ยนะ เชื่อว่าอย่างไรก็ตามเนี่ยบุคคลที่มีความ ถอยหลังสู่การเอาชนะเมื่อไหร่เนี่ยนะ ถ้าเราไปตั้งจิตเอาชนะในการปฏิบัติเนี่ยมันมีกิเลสแล้วกิเลสมันนำหน้าซะแล้วแต่มันก็ดีนะครับ แต่เราต้องรู้ว่าถ้ามันเกิดภาวะของการที่นำหน้าขึ้นอย่างนั้นเนี่ย เราต้องถ่ายถอนออกนะ ขายถูกได้ไหมที่สิ่งของที่มันมันเกี่ยวข้องกับเราเนี่ยขายถูกได้ไหม ขายให้เราแล้วจะไปทำกิจกรรมที่เหมาะสมกับเราแค่ไหนอันนี้สำคัญมากนะครับ ว่าการที่เราจะถ่ายทองไปต้องดูมูลค่าแล้วก็ตีเนื้อความกันว่า จะลดได้เท่าไหร่ใช่ไหม ว่ายังไงก็ได้เลยอยู่เลยได้เลยใช่ไหมมีสถานที่ต่างๆของมนุษย์เรา พูดไปคนเดียวก็ ก็รู้สึกว่าออกมาจากใจนะครับก็ก็ขอนอบน้อม วาระของ พูดจากันแล้วก็ขออำนาจคุณของพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ คุณของคุณงามความดีวันนี้ที่เราได้กระทำกันเนี่ย แล้วก็ขออำนาจของพรที่พระคุณเจ้าได้ให้ไว้เนี่ย ให้เกิดความสำเร็จสำเร็จสำเร็จเนี่ยนะขอให้พวกเราได้โมทนากันด้วยแล้วก็ ให้กำลังใจว่าขอให้ทุกคนได้มีโอกาสเจริญกุศล ปฏิบัติบูชากันสืบต่อไปนะสาธุนะครับสวัสดีนะครับ